พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าตกว่าใกล้จวนเครื่องเขามาหา ศาสนาพ่วมเทียมเหลี่ยมบังเขามาไกล ไหมสิไล่ล่ามอนจอนฟ้อนสิล่าปลาป่าสิล่าจากน้ำน้ำน้อยนับมือแหลม กินเหล้าแก้มกับไก่บักน้องขาวเล่ากำลังควมกิ่งตื่นตัวเล่าแล้ว เกี่ยวสิกลับขึ้นบ้านผู้ซุ่นสิไหววัน ดอนจันกะสิอันตันขึ้นตะพังของ มือนี้มาในมาดลำเพื่อนครับพี่น้อง สิมาลำเพื่อน เป็นก่อนลำที่ น้องชายผมแต่งให้นะครับ คือคุณวิรพล ซึ่งเพิ่นก็เป็นหมอลำเป็นนักแต่งเพลงตอนนี้เพิ่นก็ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้ เพิ่นเขียนก่อนลำให้ผมเป็นก่อนลำเพื่อนนะครับผมก็ไปท่องมาเกือบเดือนแล้วล่ะจักสิจำได้ซ้ำใด ผมก็จะพยายามจำ เนื้อร้องเนื้อลำให้ได้นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะแท็กน้องวิรพลไปนะครับผมมื้อนี้ก็ถือโอกาสมาลำ ฉลอง 70,000 Subscribe ของ YouTube นะครับผมก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อเอามาลองฟังเบิ่งครับผม บ่รู้ว่าจะจำเนื้อได้ซ้ำใดเสียงจักสิดีซ้ำใดครับผม โอ้ยน้อง โอ้ยน้องน้องสาวคำนางคำนางฟังเด้อน้องท้องคำเจ้าแก่นฟังเด้อน้องท้องคำเจ้าแก่นขอเป็นแฟนแน่น้องสิพอได้บ่หนู เป็นแค่สู้ละมักอยู่ในใจเป็นแค่สู้มักอยู่ในใจอยากสิไปเป็นแฟนควงแขนเมื่อบ้าน ใจสถานสถานมาเห็นไหววันใจมันสั่นอยู่เลยกะยามน้องหยังกายใจบักอ้ายสอดสายร้อนเร่ใจบักอ้ายสอดสายร้อนเร่จนสิเสงำคำจิตน้ำจะนั่งน้อง มองสาวยุคไม่ให้เทกเอวบางร่างเล็กเซ็กซี่ชวนมองอาเห็นแวบแรกเนื้อทองอาเห็นแวบแรกเนื้อทองเหมือนดังมนต้องจ้องมองแต่ชาย น้องสาวบ้านใดล่ะน้องสาวอยู่บ้านใดล่ะช่างสวยจริงนะหน้าตาคมคำ อยากถามมีแฟนหรือยัง คนดีมีแฟนหรือยังพี่อยากไปนั่งที่ห้องใจเธอมักแล้วเด้อมักแล้วเด้อพี่นี่หลงรักเธอจนใจสิแตกเสียงมัก แล้วเด้อมักแล้วเด้อพี่นี่หลงรักเธอจนใจสิแตกเสียงขอยืนเคียงแน่นอนที่อายพวกเขา อายมักเจ้ากะเบาอยู่ในใจอายมักเจ้ากะเบาอยู่ในใจสุดอะไรยืนคิดทำกะนิ่งแต่น้ำนอง ทำกะนิ่งแต่น้ำนอง หลงก่อนลำ โอ้ยนะครับพี่น้อง ลำเทียเรียกครับพี่น้องเนาะลำเทียเรียกกะ โอ้ยเสียงล่มก็ได้เนาะมาฉุนแข้งแต่เรา สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษา กะมาล่ำขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาติดตามสนอง วรรณษานะครับผมช่องของสนอง วรรณษา ถึง 70,000 ผู้ติดตามนะครับผม 70,000 Subscribe นะครับเด้อขอบคุณจากใจของผมและก็ตุกกี้นะครับ ที่ พ่อแม่พี่น้อง ได้มาติดตามและมาค่อย มาเบิ่งมาแง่งผมตลอดมาให้กำลังใจผมตลอด แล้วก็เป็นช่องน้อยๆที่ค่อยเป็นค่อยไปก็มาถึงฮอด 70,000 ซับนี่ ผมก็ดีใจหลายครับพี่น้องดีใจหลายมื้อนี้ก็เลยมาล่ำนะซึ่งกว่าล่ำนั่นก็เป็นกว่าล่ำของน้องชายคือคุณวีรพลซึ่ง ทำงานในประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเพิ่นก็ทำงานในเกาหลีใต้เพิ่นก็เป็นหมอลำคือว่าล่ะเพิ่นก็แต่งกลอนลำกลอนหยังก็เลยแต่งให้ผม แต่ว่าผมก็อยากหลงนิดนึงนะครับผมอยากหลงกลอนลำ เพราะว่ามันลำสดๆเลยนะครับก็เลยอยากหลงหน้าหลงหลังจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ ก็ขอบคุณน้องวีรพลที่แต่งกลอนลำให้ผมนะครับพี่น้องกลอนลำเพิ่นก็ดีอยู่กลอนลำก็มีเนื้อหาที่ดีนะครับแต่ว่าคนลำคนร้องคนลำกับบ่ปานใด คนลำก็เสียงบ่ดีปานใดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย มีโอกาสนะครับผม มาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือว่าล่ะที่ ให้กำลังใจผมตลอดมา ช่องของสนอง วรรณษานี่ช่องนี้ก็ ตั้งมา ช่วงปี 2016 นะครับผมปี 2016 คือ 4 ปีแล้วเนี่ยตั้งมา 4 ปีแล้ว คลิปแรกๆของสนอง วรรณษาก็คือคลิปปลูกผักนะครับปลูกผัก เกษตรผสมผสานที่เกาหลีอย่างประมาณนี้นะครับพี่น้อง 4 ปีที่แล้วผมเป็นคนที่มักปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ ผมก็เลยลงเพราะว่าโทรศัพท์ผมความจำมันเต็มผมก็เลยต้องเอามาลงไว้มาฝากไว้กับ YouTube เอาไว้ถ้าเบิ่งตัวเองว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยไปทำงานอยู่ประเทศนอกแล้วเฮาไปปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ แล้วมีอีหยังดีๆก็อยากเอาไปลงไว้นะครับพี่น้อง บัดที่นี่ ความตั้งใจของผมผมบ่คิดว่าผมจะมาลง YouTube อย่างแบบนี้ แต่ว่า พอความจำโทรศัพท์ผมเต็ม ในแอปเขาก็จะเตือนเข้ามาว่า คุณต้องเอาไปฝากไว้ที่แอปนั้นแอปนี้ประมาณนี้คุณต้องเอาไปแชร์ไปที่นู่นไปที่นี่ผมก็เลยบ่รู้ว่าผมจะไปแชร์แบบไหนเขาก็จะไม่ให้เขาเลือกแชร์ไปทาง Facebook แชร์ไปทาง Messenger แชร์ไปทางSMS หรือว่าอีเมลอย่างต่างๆพอดีผมไปอ่านเจอว่าไปแชร์ใน YouTube ว่าซั่นนะครับ ที่จริงการลง YouTube ของผมนี่ บ่แม่นช่องนี้นะครับ เป็นอีก2ช่องเป็นอีก2ช่องที่ผมเคยลงก่อนหน้านี้นะครับนะ6 ปี 5 ปีที่แล้วผมมีช่องชื่อว่าสนองวาสนองวานะครับเดี๋ยวนี้คนติดตาม800แล้วล่ะ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของผมก็หายไปหมดแล้วอีเมลหยังต่างๆผมเข้าบ่ได้แล้วนะครับในช่องนั้นก็เลยหายไปเลยกับอีกช่องนึงคือช่องคนไทยคนหนึ่งคนไกลบ้านนะครับผมก็บ่มีหยังนะครับก็ลงไปเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่องของสนองว่านั่น ผมก็นึกเสียดายอยู่เพราะว่าผมก็ลงคลิปไปค่อนข้างที่เยอะคนกับเบิ่งกัน บางคลิปกับคนเบิ่งเป็นแสนแล้วนะครับที่ผมลงเลยว่าคนไทยโดนหลอกมาเกาหลีนะครับผมคนก็เข้าไปด่าหลายอยู่ <laughs> คนไปเบิ่งเป็นแสนเบิ่งหา40,000 50,000ก็มีนั่นคือผมไปรับจ็อบครั้งแรกนะครับผมไปรับจ็อบในครั้งแรกเลย5 ปีที่แล้วนะครับผมไปรับจ็อบนะอยู่โน่นสั้นนะครับผมก็เลยได้ลง YouTube ไว้นั่นคือการลง YouTube ของผม ครั้งแรกคือช่องสนองวาแล้วก็คนไทยคนหนึ่งคนไกลบ้าน แล้วว่าเป็นช่องของสนองวรรณษานี่เพราะว่าเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์เครื่องเก่ามันพังมันหยังก็เปลี่ยน ที่นี่ พอมันพังแล้วผมก็จำอีเมลยังจำบ่ได้ การที่จะทำ YouTube นี่ผมแนะนำนะครับพี่น้องคนไทยเฮา ให้พากันเขียนอีเมลเขียนรหัสผ่านอีหยังไว้ ให้อย่างดีเลยนะครับพี่น้องนะสำหรับคนที่จะทำ YouTube ใหม่ๆนะให้จำไว้ให้จำให้เขียนไว้แบบ ให้เป็นความลับเลยนะครับพี่น้องให้เป็นบันทึกไว้เลยเพราะว่าเมื่อหน้าเฮาเกิดเฮาเปิดสร้างรายได้อหยังต่างๆนี่ เฮาก็จะต้องใส่ข้อมูลเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นกุญแจสำคัญมากนะครับ ถึงแม้ว่าเฮาจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรือว่าเฮาจะไปเข้าในคอมพิวเตอร์ เฮาก็มีรหัสเก่าอยู่เฮาก็สามารถที่จะ เข้าได้ทุกเครื่องเลยนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าผู้ใดอยากจะรู้เรื่องอยากจะรู้ว่าผมทำ YouTube ขึ้นมา แบบใดจังไหนนั่นถ้ามีเวลาจะเว้าสู่ฟังนะครับแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> โอ้ภาษาอีสานก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆถ้าผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องนะครับเด้อ นะก็ต้องขอบคุณหลายๆมื้อนี้ใจความนั่นก็คือว่ามาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่ให้การสนับสนุนสนองวรรณษาตลอดมานะครับนะก็ให้กำลังใจกับพี่น้องทุกคนที่กำลังจะทำ YouTube ขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ซึ่งหลายคนก็มาฝากช่องผมซึ่งการฝากช่องนี้ก็จะแนะนำนิดนึงนะครับพี่น้องว่ามันก็ผิดกฎ YouTube ซึ่งคนที่เขามาฝากช่องผมนี่ ผมเข้าไปเบิ่งนี่มันจะเป็นสเปมเป็นคอมเมนต์ที่สเปมนะครับพี่น้องเป็นคอมเมนต์ที่สเปมนะครับอันนี้ให้ระวังจังหน่อยฝากช่องนี้ด้วยครับฝากช่องนี้ด้วยจ้านู่นนี่นั่นสิมันก็อยากจะมีปัญหานะครับพี่น้องก็ จังไดก็ให้พากันระมัดระวังเรื่องว่าการไปฝากช่องกันผมเห็นใจผมเข้าใจนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนไก่การทำ YouTube ผมแนะนำนะครับเด้อพี่น้องคนไทยเฮา ผมแนะนำว่าให้ทำที่ใจให้ทำด้วยใจคือผมนี่ผมทำด้วยใจผมทำ YouTube เพราะผมมัก ผมเป็นคนที่เป็นคนผู้ให้ คนขี้ร้ายขี้เหร่แต่เป็นคนมักถ่ายรูปนะ มักถ่ายรูป มักถ่ายวิดีโอ ไปเจออิหยังก็ถ่าย ถ่ายจนโทรศัพท์ความจำเต็ม ผมก็เลยได้เอามาฝากไว้นำ <laughs> YouTube นะครับพี่น้อง แล้วมาเห็นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ผมก็เอามาฝากไว้ YouTube เอามาฝากไว้เพื่อที่จะไว้ดูตัวเองตอนกลับบ้าน คือจั่งผมมาลงการทำไร่ทำนานี่แม่นบ่ นะ ทำไร่ทำนา โอ้ ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ ผมก็เคยเห็นแต่อยู่ในเพจของชาวนาวันหยุด เพิ่นก็ไปถ่ายลงเทื่อละ 2 นาที 3 นาที มันก็บ่พอจะรู้เรื่องอิหยัง แต่ก็พอจะเข้าใจอยู่ แต่พอผมได้มาเห็นแบบเต็มๆ แบบนี้ ผมพลาดบ่ได้ที่ผมจะต้องมาบันทึกข้อมูลเหล่านี้ไว้ เพื่อที่ตัวผมเอง ผมทำเพื่อตัวของผมเอง ผมจะไปศึกษาโดยตัวของผมเองนะครับ ผมเลยต้องมาถ่ายวิดีโออิหยังไว้ ถ่ายแล้วมันหลาย มันหลายก็เลยต้องเอามาฝากไว้นะครับพี่น้อง ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ ผมก็เลยเอามาแชร์ให้พี่ให้น้องคนไทยเฮาได้เบิ่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดนา หรือว่าการเฮ็ดเกษตรรุ่นนี้นั่น หรือว่าในโรงงาน หรือว่าให้ข้อมูลเรื่องการทำงานกับสำหรับคนที่อยากมาเกาหลีเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอันใดที่เป็นประโยชน์ ผมก็จะแชร์ไป อันใดที่มันบ่มีประโยชน์ ผมก็ต้องลง คือบ่แม่นว่าผมสิลงไปอย่างเดียวอย่างเดียว ว่าสิลงเรื่องกินก็กินอย่างเดียว ว่าไปเที่ยวก็เที่ยวอย่าง ผมนี่เจอหยังผมก็ลงหมด เจอหยังผมก็ถ่ายหมด สัมมาปินะครับผม มุ่นอุ้ยปุ้ย บันเทิงศิลป์พัฒนา ลงไป เพราะว่าสิลงแต่อย่างเดียว บางทีมันก็เบื่อก็เซ็ง ตัวผมเองผมก็เบื่อก็เซ็งคือกัน ถ้าผมลงแต่แนวเก่า เว้าแต่เรื่องเก่านะครับ ก็เลยต้องเว้าเรื่องอื่นนำ ลงเรื่องอื่นไปนำ ให้มันหลากหลายกันไป บางคนก็ติดตามผมมาเพราะว่าการทำไร่ทำนา บางคนก็ติดตามมาเพราะว่าผมเว้าเรื่องงานเกาหลี บางคนก็ติดตามว่าอยากเห็นชีวิตการเป็นอยู่ของผมกับตุ๊กกี้นะครับผม บางคนก็มาติดตามผมเพราะเรื่องหลายๆอันหลายๆอย่างที่ผมลงไปนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าสำหรับการท่องเที่ยว อยากให้ผมพาไปเที่ยวในหมู่บ้านชนบท ช่วงนี้ไปบ่ทันได้นะครับ เพราะว่าฝนตก ฝนตกทุกมื้อเลย <laughs> ฝนตกทุกมื้อเลยนะครับ ฝนตกทุกมื้อเลย ไปได้ก็ไปแต่อ้อมแอ้มแถวโรงงานนี่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมสิพาไปเลาะอีกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่า คนในหมู่บ้านนี่สิมาหาเดินเพ่นพ่านบ่มี <laughs> หายากนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลด ผมลงไปหลายๆคลิป ไปเบิ่งโลด EP 1 EP 2 EP 3 นี่ เท่าที่ผมเบิ่งผมหลายๆคลิปนี่ หมู่เจ้าเห็นคนเดินไปเดินมา บ่ค่อยมีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาไปเที่ยวใหม่นะครับ ก่อนสิจบคลิปนี้ ก็ต้องขอเสริมนิดนึงสำหรับพี่น้องคนไทยที่จะคิดจะทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ ผมบ่ได้มาสอนไผนะครับ ผมบ่เคยเว้าเรื่องการทำ YouTube หรือว่าการสร้างช่อง YouTube อย่างต่างๆ ผมบ่เคยเว้า เพราะว่าผมเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วผมเปิดสร้างรายได้ ตอนที่ผมมีคนติดตามแล้วถึง 4,000 คนนะครับ ปกติ1,000เดียวเขาก็เปิดสร้างรายได้แล้ว 1,000 คนเปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็ ชั่วโมงการดู 4,000 ชั่วโมง แต่สำหรับผมนี่ ก่อนที่ผมจะเปิดสร้างรายได้นะ คนดูผมคลิปเดียวนะ3 เดือน 500,000 วิว
Oh my god.
คิดเบิ่งโลดว่ามันสิจักพันจักหมื่นชั่วโมงนะครับ ผมก็ยังบ่เปิดสร้างรายได้นะครับ คนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกผมถึงมาเปิดเพราะว่า เพิ่นบอกว่าผมสมควรที่จะได้เพราะผมมาให้ความรู้กับคนอื่น มันเป็นเงินที่คุณควรจะได้คุณควรสิเปิดสร้างรายได้แล้วคนที่เพิ่นมีคนติดตามเป็นแสนๆนะเพิ่นมาแนะนำผมผมถึงเปิดสร้างรายได้นะครับคนติดตาม 4,000 นะครับ ผมบอกว่าผมทำเพราะความรักผมทำเพราะความชอบ ผมอยากให้ประโยชน์ให้ความรู้กับคนอื่นนู่นนี่นั่นเขาก็เลยว่านั่นแหละคุณถึงสมควรที่จะได้ <laughs> เพิ่นก็เลยว่าสิผมก็เลยมาเปิดสร้างรายได้นะครับพี่น้อง จังได๋กะขอให้เฮาทำด้วยใจสากล นะทำด้วยใจสากลเดี๋ยว มันต้องมี อันใดอันหนึ่งที่คนมีความสนใจคืออย่างผมก็ลงไปเรื่อยๆแต่อย่าไปคิดอิหยังหลายเพราะเดี๋ยวนี้ คนทำ YouTube เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องตลกศิลปินหมอลำกวนหมอลำซิ่งหมอลำหมู่หมอลำเพื่อน เขาเฮ็ดกันเบิดแล้วอันจังผมนี่คนธรรมดาซ้ำนี่ ก็ต้องทำใจนะครับพี่น้อง ผมนี่บ่ค่อยมีปัญหาหยังผมเข้าไปเบิ่งคนที่ติดตามเป็นหลักแสน2 แสน3 แสน4 แสนคนคนเบิ่งหลักร้อยบ่ถึงพันก็ยังมีนะครับพี่น้อง อันนี้อย่าไปซีเรียสขอให้คุณคิดว่าคุณลงไปในอันใดที่มันเป็นประโยชน์เดี๋ยวคนเขาจะเข้าเบิ่งคุณเองนะครับอันนี้ฝากถึงพี่น้องคนไทยเฮานะครับเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจของสนอง วรรณษานะครับผม ว่าสิล่ำกะ นานๆก็ได้ล่ำที่หนึ่งคือล่ำไปมื้อนี้ก็ล่ำไปกำลังจะเว้ากะเสียงเครื่องลมมันกระดังมากกว่าผมก็เลยตัดคลิปไปนะครับผม เดี๋ยวมื้อหลังมีโอกาสจะล่ำให้ฟังใหม่นะครับเด้อมื้อนี้ขอบุญขอบคุณจากใจของผมสนอง วรรณษาสำหรับ 70,300 ซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจผมตลอดมาบ่ถิ่มพวกนั่นกันบ่ถิ่มบ่ป๋าผม ผมก็จะมีหยังดีๆก็สิมานำเสนออีกคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงเด้อครับพี่น้องเด้อ